สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่พี กกอก
ไปเก็บตาเหรอ
ไปเก็บปลา ตอนนี้พาสาวๆมา โอ้โห เออข้าวเราเริ่มเหลืองแล้ว นี่อันสุกเราก็มี <laughs> เออ เออเริ่มเหลืองแล้วนี่ มันน่าจะไม่ลงอันนี้นะลูกมีไหม ไม่มีเหรอ เราไปดู ที่มาดูนะเพราะว่าอะไรเขาบอกว่า เขาปล่อยน้ำ อืมเขาปล่อยน้ำลงจากนาก็เลยมาดูเผื่อปลามันถูกแล้วเราก็ไปลุ้นด้วยกันว่าจะถูกไหม ฮะ เขา โอ้แสดงเราต้องไปดูตัวนั้น อันนี้นะนู่นพ่อบอกว่าเขาเป่งน้ำลงนู่นข้างล่างนู่น
เราจะไปทางไหน
นี่ไปทางนี้ มันไม่ลงใช่ไหม
ไม่มีเลย
ไหน
ไม่มีสักตัว
เหรอ ตอนข้าวข้าวพ่อหนูเกี่ยวยัง
อ๋อ ก็เหลืองๆแบบนี้แหละป้าที
อ๋อ นี่แม่มันเหลืองกว่าของป้าอีบ่
ยาวเสร็จแล้ว
มันน่าจะเหลืองกว่าของป้านะเพราะว่าพ่อหนูหยอดก่อน
ป้าโซนได้แล้ว
หึ
ปลาน้อย
อืมปลาน้อย <laughs> หอยโง่นั่นน่ะ มันนั่นนี่ หอยโข่งว่าตัวอ้วนเลยเนาะ ตัวใหญ่มากเลย ดู ตรงนั้นนะป้าไม่ลงแล้วมาดูตรงนี้ต่อ เขาเป่งลงไหมล่ะ เอาน้ำคือไหลเถอะสะ น้ำทำไมเยอะจัง
ปลาตัวนี้เป็นฝูงใหญ่เลย
ฮึฮึฮึ
ปลาน้อยแต่มันมันมีตัวใหญ่อยู่
โอ้เหรอมันจะ
ไป
มันจะลงแล้วนั่นน่ะ
แม่ดู
มันเตรียมจะลง
เห็นไหมตอนแรกมันเยอะมาก
ฮึ โอ้
ใหญ่กว่านี้อยู่
วงยี่แยงค่ะดูมันลงบ่
มันใช่สีแล้ว
เออมันมันเตรียมจะลงแล้วนี่ ถ้าเขาปล่อยน้ำเนี่ยมันก็กลัวน้ำแห้ง ไปไปดูดิ มันได้ไหมล่ะ มันมีไหมอ้วน
เหมือนเอ้ยปลาน้อยทำไมมีฝูงปลาน้อยเยอะจัง
ฮะ ฮะ
มีแต่หญ้า
ไม่มีเหรอ อ้าว เออเราอุตส่าห์มาไม่มีสักตัวเลยบ่ อุตส่าห์เอาตะกร้ามาอย่างดีเลย
ไม่มี อืม
โอ้แสดงมันยังไม่ทันลงก็ได้อ้วนเลย
ปลาอะไรคะไม่แม่งูงู
ฮะ ว้า <laughs>
ไม่ไปเดินมาไม่รู้มันมาจากไหน
งูมันจะมากินป่าอยู่เงี้ยเท่านี้ละ
น้ำ งู
ก็มีอยู่แต่มันนิดเดียว
ปลาน้อยลงมาแล้ว
อืม
โอ้ย นั่นไงพลอยปลาน้อยอ่ะ
เออ แต่มันก็พอหมกนะ
พลอยปลาน้อยมาแล้ว
มันมาแล้วเหรอ หึ
น่ะปลาน้อยมาแล้วเนี่ย
เออมันกำลังลงมาพลอยนู่นน่ะอย่าฟ้าไปข้างมันโอนให้มันลงมาเลย ไปไล่ข้างบนลงมาเลย
ลงไป
เฮ้ยมันไปแล้วมัน งูน่ะมันก็กลัวเราเหมือนกัน เฮ้ยไล่ตรงสายมันนี่อ้วนนี่อ้วนมาไล่ตรงนี้นี่เนี่ยที่มันอยู่ในลายน้ำนี่ ต้องเข้า <laughs> อันนี้ เราก็ยังมาซื้อเอาอันนี้นะน้อยเนี่ยลูก
ตัวอะไรอ่ะ งูปะวะ
ไม่ใช่หรอก อะอะไร
มาละ
บ่ โอ้ย นึกว่าเจองู
มันเหมือนนะ
ฮะ
มันเหาะเหาะแหย่เหาะแหย่มา
ชิเลอ
เจ้างูอ่ะ มันอย่างเงี้ยเหาะเหาะ
<laughs> แม่นบ่ ชิเลอ
มัน
ไหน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 
เป็นมันเป็นรู เป็นรูตรงนั้นน่ะ
ฮะ ไม่รู้เหรอ
มันรูมันมันพอพอได้แล้วพอเห็นมันอย่างเงี้ย พอหัวเนี้ยเนี้ยเนี้ยเอามา
<laughs> บ่
ตรงรูนี้
อ๋อ ให้อยู่นั่นในในนั้นแหละ
มันทำอย่างเงี้ยเยาะเยาะ
อืม
แต่หัวมันรีบๆเหมือนหัวงูอ่ะ
บ่ <laughs> มันจะลงโอ้ยเดี๋ยวเราตอนเย็นมาดูมาอีกที แต่เราต้องเอากลับไปก่อน
เอ้ยนั่นไงมันลงไปแล้ว
นั่นแหละนี่ถ้าน้ำขุ่นมันจะมันจะคิดว่า น้ำมาแล้วมันก็จะลง
แสดงว่าต้องเหยียบน้ำขุ่น
<laughs>
นี่ใครเหยียบแล้ว
เออถ้าต้องไปเหยียบข้างบนแล้วมันก็ลงมา
ตกใจปู ปูแดงปู ปูม่วง ตูแล้วอ่ะ ระแวงหลังอ่ะช่วยด้วย
มันไม่มาหรอก โอ้มือนั้นคุณเจ๊ก
มาเลย
มันอยู่เด้ออัน มันอยู่เด้อเหนียงเลยละ
เนาะ
จัก
สองตัว
สองตัว
ตัวเดียวไม่ว่า
ได้แล้ว
ตัวเดียวไม่ว่าสองตัวไม่เอา เห็นอีเสื้อค่อยแหลเลยนะ
มันจะเห็นแล้ว โอ้เนี่ยค่ะ
นั่นไงปลา
อืม อืม
ปลาน้อยก็มี
นี่ส่องก็ได้เลย
เฮ้ยปลาน้อย
ส่องไปไกลเลย
ตัวนี้
ต้องแล้วเอาฉบิเอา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 นั่นมาเลย
อ่า
เดี๋ยวเอาเอาเอามันนี้ออกก่อนเนาะ
อือฮึ
เอาตองใบตองออกก่อน
อ่าอ่าออกออกโอ้ย
ไม่ใช่ <laughs> พูดหยอกเฉยๆ
อ๋อ ปลาน้อย
เห็นไหมเห็นไหม
ปลาน้อยปลาหมึก
โอ้ก็ลองลงมาแล้วอ้วนด้วยเนาะ นี่ไง ต้องเอาตะกร้ามาลูก โอเคเห็นนะแป๊บนึง
จับได้แล้วปลาน้อยตัวหนึ่ง
เออ อืม เห็น
หมกปลาหมกปลา โอ้ ปลาตัวไหนมันกินได้บ้าง
ฮะ
ปลาอุ้ยปลาอันนี้ทำไมตาแดง
ปลากระดือ ปลากระดีค่ะ
มือก็ดี
ลงมาใหม่โอ๊ต
มันมันโดดขึ้นไป มีแต่ปลาน้อยๆ
เหรอ เดี๋ยวอันนี้เหรอ เห็นไหม
นี่คือตองมีตะไคร่น้ำด้วย
เออ
มีตะไคร่น้ำ
เออ เราต้องทำแบบนี้ เห็นไหม
นี่ไง
อืม
เอาสิ
ไม่ต้องเอาเอาตะกร้ามาลง เราจะยกอันนี้ขึ้นมา
เอาเอาปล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 า
ลงยัง
ลงแล้วกัน เลี้ยวเหลือปลาตัวนี้อ่ะมันติด
อยู่ไหน
มันติดอยู่ข้างใน มันหายไปแล้ว
ลงแล้วไหม โอ้ ปลากระเดือน้อย
นี่ไงตองสองตัว
แสดงว่ามันยังไม่ลงมานี่นะ
เพิ่งลงหรือเปล่า
อืม เขาจะหาก็ปล่อยน้ำดิ อืม เอามาดูดิในตะกร้านะลูก
เฮ้ยปลาสีสวยจังที่ไหน จริงด้วยสีแวววาว
มันจะทอนแสง เออปลาปลากระดี่แล้วมันสีงามนะ
ตรงนี้เข้าไปน่าจะมีหอยเยอะเลย
น้ำยังเยอะมันก็เลยไม่ยอมลง
อ๋อ อุ้ยหอย หอยเฉยนั่นไงมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
ใช่ มาแล้วมาแล้ว
ไปเราก็เดินทางกลับนะ ได้นิดเดียว
ไปทางนี้ ได้เหรอเดี๋ยวนู่นรถจะได้
น้ำแห้งยังเนี่ย แต่ริมดิมเริ่มเหลืองแล้วนี่ เลาะริมดิมอ่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ